สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมานำเสนอเกี่ยวกับนามสกุลของไฟล์ภาพค่ะ วันนี้นะคะก็หยิบมาแค่ 3 นามสกุลของไฟล์ภาพนะคะ มานามสกุลแรกกันเลยค่ะ นามสกุลแรกนะคะก็คือ JPG หรือ JPEG ค่ะ อันนี้เป็นไฟล์ยอดฮิตที่ชาวอินเทอร์เน็ตกำลังใช้อยู่ สามารถขยายบีบอัดไฟล์ได้ และคุณภาพก็พอรองรับได้ค่ะ คือเหมาะที่จะนำเสนอกับพวกเว็บไซต์มากกว่า สามารถใช้กับงานสิ่งพิมพ์บางงานที่ไม่เน้นคุณภาพมากนักค่ะ อันต่อมานะคะ GIF หรือ GIF ส่วนไฟล์ชนิดนี้นะคะ เป็นไฟล์ที่ถูกบีบอัดให้เล็กลง แน่นอนความละเอียดความคมชัดของภาพก็จะน้อยลงตามไปด้วย จะเหมาะกับการใช้เป็นพวกภาพวาดการ์ตูนมากกว่าค่ะ ไม่เหมาะสมกับภาพถ่ายเนื่องจากมีการไล่ระดับเฉดสีแค่ 256 สีทำให้มีความละเอียดไม่เพียงพอค่ะ แต่คุณสมบัติที่แตกต่างกันก็ไปคือสามารถเป็นภาพเคลื่อนไหวได้ค่ะ อันสุดท้ายนะคะ PSD หรือ Photoshop นะคะ ไฟล์ชนิดนี้นะคะใช้กับโปรแกรม Photoshop ค่ะ ซึ่งเป็นไฟล์ที่เวลาเซฟแล้ว มันจะเซฟแบบแยก layer ให้ค่ะ สามารถนำมากลับมาแก้ไขได้ค่ะ ไม่สามารถใช้กับโปรแกรมอื่นๆได้ แต่แนะนำว่าเวลาทำงานไหนในโปรแกรมนะคะ แนะนำให้เซฟเป็นไฟล์นี้ก่อน จะได้เรียกกลับมาแก้ไขง่ายค่ะ ไม่ต้องเสียเวลามานั่งทำนามสกุลของไฟล์วิดีโออีกค่ะ วันนี้นะคะก็ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ค่ะ